คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ ฝ่ายแดงหลักหินศิษย์จ่าอุ้ม ฝ่ายน้ำเงินนำสุขสจ.โต้งปราจีนครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อพิกัดน้ำหนักให้1ปอนด์ครับ113กับ114ปอนด์
แล้วก็จะเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับนำสุขเบียดวงในโอ้โหเบียดลูกนี้นี่ทิ้งนี่กระเด็นทั้งตัวครับ
โชว์พละกำลังเลยครับข้อแขนแข็งแรงอยู่แล้วครับนำสุขคู่แรกมันต้องแบบนี้ครับคู่แรกที่ทุกท่านรอคอยศอกมายัดเข่าคืนไปครับมวยมันวันศุกร์ ศุกร์ที่13มาวงในขวางไว้ยัดมาตีกันไปตีกันมาโอ้โหหมัดขวาแม่กระเด็นเลยครับอ้าวนับไม่นับกรรมการไม่นับ มีอาการนะครับแม่โดนหมัดแล้วไม่ดีเหมือนกันครับ
ชื่อหลักหิน <laughs> ชื่อหลักหินมาอย่าไปยอมอย่าไปยอมครับมาเจ้าอุ้มบอกของเราเตะขาต่อยหมัดแรงเหมือนกันตอนนี้มาวงในคล้องไว้คล้องไว้คล้องไว้นี่ครับมากดลงมาทำได้ดีครับหลักหิน
ใครจะโอ้โหศอกใครจะชกในเกมตัวเองได้ดีกว่ากันแม่ศอกวูบวาบวูบวาบกาดต้องสูงโดนหมัดอีกแล้วครับเอ้ายัดเข่าคืนไปคู่นี้แม่โอ้โหหมัดหมัดหมัดเหวี่ยงไปครับ
โอ้โหนี่ครับมานี่เขาบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดู <laughs> เอามาตอนนี้ยังไงครับ โอ้โหนำสุขเครื่องติดแต่ว่าหลักหินเวลาแกโต้มาก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
โอ้โหนำสุขนี่มาเป็นชุดเลยนะครับหมัดนี่นะครับเบียดเข้าไปทิ้งเข้าไปนี่ทิ้งทั้งตัวดูนะครับเบียดเอาโอ้โห เอาเลยครับหล่นอีกแล้วนะครับกรรมการต้องนับเลยครับหมัดนี้
โอ้ยโดนนับไปแล้วนะครับว่าหล่นนี้นับเลยครับ ยังไงดีครับโอ้จ่าอุ้ม ปากคลุ้งยังไงดีครับเป้าศอกมาโอ้ยยังหมัดน่ากลัวมากครับนำสุข
โอ้โหดูครับ ว่าอ้าวลูกนี้ ไม่โดนอาวุธจังครับกรรมการไม่ว่าอะไรให้โอกาสดูครับโอ้โหตอนนี้มาโอ้โหรถถังเมืองล้านนานี่ครับมาติดเข้าไปศอกด้วยโอ้โห หมดยกก่อนหมดยกก่อนโอ้โห
เอาดูนะครับว่าหลักหินเองก็พยายามจะบวกเหมือนกันแต่โดนไปเยอะเอาเลยครับนี่นะครับมาแล้วเบียดเข้าไปเริ่มจะเบียดได้ปล้ำได้ก็มาโดนหมัดโดนศอกอีก
เอา บูบวาบบูบวาบหลักหินบูบวาบบูบวาบมาเอาไหวไม่ไหวเอากัดฟันบวกแล้วมาศอกไปศอกมาหักหักหักไม่ล้มมาโอ้ยหล่นครับไม่นับเลยครับไม่ไหวครับลงแบบนี้ครับจบยก4ครับนำสุขสจ.โต้งปราจีนครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์หลักหินศิษย์จ่าอุ้มครับโอ้โหแกไปทานอะไรมาเนี่ย แม่แกชกมวยเหมือนโกรธใครเลยครับ
แข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็ออกอาวุธได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะหมัดสุดท้ายนะครับโอ้โหเต็มคาราเบลจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนี่แหละครับสับเข้าไป ล็อกเข้าไป แล้วก็เบียดเข้าไปดูปังโอ้โห เต็มเต็มแล้วครับลูกนี้เรียบร้อยคุณหมอจิรศักดิ์นี่ต้องขึ้นมาดูอาการเลยนะครับ ดูนะครับอีกมุมหนึ่งนี่แหละครับเต็มจริงๆครับหมัดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนสะสมมาเยอะนะครับ หมัดสุดท้ายนี่เรียบร้อยครับกรรมการไม่ต้องนับเลยครับ ทิ้งทั้งตัวเลยครับ